คอนเน่รสมะเขือเทศ อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่
อดีตนักกีตาร์วงดนตรีชื่อดังของอีสานคุณผู้ชมคะคือเขามีการกู้ยืมเงินเพื่อมาเปิดร้านอาหารด้วยแต่ทีนี้ด้วยความที่เศรษฐกิจไม่ดีเวลากู้ก็จะกู้เจ้าหนึ่งเพื่อมาโปะเงินอีกเจ้าหนึ่งกู้เจ้าหนึ่งเพื่อมาโปะอีกเจ้าหนึ่งปรากฏว่าเบ็ดเสร็จวันหนึ่งต้องจ่ายดอกวันละ
ครับ
50,000 บาทเฉพาะจ่ายดอกแต่ล่าสุดคือไม่ไหวแล้วเจ้าหนี้รวมทั้งหมด30 รายเนี่ยตามมาทวงหนี้ทุกวันเลยค่ะ วินาทีที่เจ้าหนี้นะคะมาทวงหนี้ตัวผู้เสียหายที่เขาออกมาร้องเรียนทราบชื่อผู้เสียหายคือนายเอนามสมมุตินำเรื่องเนี่ยมาร้องเรียนกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐค่ะเพจสายไหมต้องรอดนะคะคือเขาบอกว่าเจ้าหนี้เขาเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะ30 เจ้าได้ มาทวงเงินเกือบทุกวันมาทวงที่บ้านมาทวงที่ร้านอาหารมาทวงแบบโอ้โหเขากินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วตอนเนี้ยซึ่งนายเอลูกหนี้เขาบอกว่าเดิมทีเมื่อก่อนนะคะคุณผู้ชมเขาเป็นมือกีตาร์วงดนตรีอีสานชื่อดังเลยระดับประเทศเลยทีนี้ก็มาเปิดร้านอาหารขนาดเล็กสัก20 โต๊ะได้แต่ว่าช่วงโควิดอะค่ะคือร้านก็หมุนเวียนได้ไม่ดีเขาก็เลยตัดสินใจไปกู้ยืมเงินนอกระบบซึ่งก็คิดดอกเบี้ยร้อยละ20ต่อ24 วันเพื่อมาหมุนเวียนในร้านนะคะเนื่องจากว่าช่วงนั้นก็ไปกู้ตามธนาคารคือกู้ไม่สำเร็จอะค่ะทีนี้พอเขากู้มาไม่ได้กู้เจ้าเดียวไงเพราะว่ากู้เจ้าหนึ่งก็ต้องมาโปะเงินให้เจ้าสองอีกเจ้าหนึ่งมาโปะเงินอีกเจ้าหนึ่งกู้ไปกู้มาเบ็ดเสร็จแล้ว30 รายด้วยกันและต้องจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนะจ่ายเฉพาะดอกเนี่ยวันละ 50,000 บาทตอนนี้ยังจ่ายไม่หมดยังเคลียร์หนี้ไม่หมดด้วยทีนี้ระหว่างที่มีการนั่งแถลงข่าวกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะระหว่างแถลงข่าวเลยนะปรากฏว่าโทรศัพท์ดังขึ้นตริงตริงโทรมาหานายเอนามสมมุติลูกหนี้เป็นสายจากเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้ลองฟังหน่อยค่ะ
พี่ไม่ได้มาโละหนี้ใครทั้งนั้น แต่เดี๋ยวพี่จะมาได้ดูว่าความสามารถในการใช้หนี้เขามันอยู่เท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะได้หนี้คืนทั้งหมดน้องเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม
ก็คือประมาณวันยังไงอะพี่ก็คือจะคุยกันวันไหนอะ
อย่างน้อยๆสัปดาห์นี้ยังไม่ต้องมาเก็บสัปดาห์นี้เขาไม่มีจะให้แน่นอน พี่ต้องเอารายการเขามาดูว่าเขาจะต้องคืนเงินยังไง นะแล้วเดี๋ยวกลับไปบอกกับนายทุนเจ้าของเงินของเราหน่อย เดี๋ยวพี่จะบอกอย่างเงี้ยทุกเจ้าเหมือนกันหมดอ่ะอาจจะต้องขยับไปถึงสิ้นเดือนอ่ะแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยแต่ละเจ้าจะทยอยจ่ายเงินคืนให้หมด มีทั้งหมดตอนเนี้ยพี่มาไล่ดูลูกหนี้เนี่ยมี30เจ้าตอนเนี้ย
แล้วไม่ได้มีแค่สายเดียวนะคะคุณผู้ชมเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้อย่างต่อเนื่องเลยอ่ะบางเจ้าไม่ยอมพักหนี้ให้แต่ว่ายอมลดดอกเบี้ยรายวันให้บางเจ้าก็พูดจาไม่ดีเลยนะคะบางเจ้าเข้าอกเข้าใจให้คุยกับนายทุนหรืออะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วคุณเอกภพบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะเจรจากับเจ้าหนี้ให้เขามีการพักหนี้หรือว่าเจ้าไหนที่ได้ดอกเกินเงินต้นไปแล้วก็ให้ยุติการเก็บเงินหากไม่ยอมเดี๋ยวจะให้ตำรวจเคลียร์ต่อไปค่ะ
แต่ย้ำนะเป็นหนี้ต้องใช้หนี้แต่ว่าโอ้โหเก็บดอกเยอะขนาดนี้วันละ 50,000 ก็จ่ายไม่ไหวเหมือนกันนะครับ